สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์รถกระบะและรถครอบครัวนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบหก แล้วนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถกระบะสี่ประตูยกสูงเพิ่งเข้ามาใหม่รอปรับสภาพ คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหากระบะสี่ประตูแต่งซิ่งอยู่แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Isuzu D-max Hi-Lander สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า แซด นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณเพียงแค่ หมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Isuzu นะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ เจ็ดเจ็ดศูนย์สอง ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันสิบแปด แม็กขอบ สิบแปด นะคะ แม็กแต่งซิ่งสวยๆมาให้เลยนะคะ ได้เป็นแม็กขอบทองนะคะ ในยางปี สองพันสิบแปด ทั้งสี่ล้อนะคะ มีราวบันไดมาพร้อมเลยนะคะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วย ไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับนะคะ จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ มาดูในส่วนของภายในเลยนะคะ ภายในของเขานะคะ ก็จะได้เป็นระบบออโต้นะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี จอทัชสกรีนนะคะ แอร์ออโต้นะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลตัดด้วยด้ายสีน้ำตาลนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าของในส่วนคนขับมาให้นะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ ตรงนี้จะมีการหุ้มเบาะหนังให้ใหม่นะคะ คุณลูกค้า คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยเบาะสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า มาดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังกันเลยนะคะ มือจับก็จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ในส่วนในในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลตัดด้วยด้ายสีน้ำตาลนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมาให้ด้วย นะคะสำหรับคันนี้นะ ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ ยังไม่พอนะคะเขามีที่พิงแขนมาพร้อมเลย นะคะสำหรับคันนี้นะคะออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ ภายในยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ จะมีการเก็บรายละเอียดในส่วนของภายในให้นะคะ แล้วก็รอบตัวรถให้กับคุณลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหากระบะสี่ประตูอยู่ภายในสวยๆแบบนี้แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆยางเดิมนะคะ ไม่เสื่อมสภาพนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมเลยนะคะ ตัวยางนะคะได้เป็นยางเดิมนะคะ คุณลูกค้าน็อตทุกตัวนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะสำหรับคันนี้นะบอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ ลูกค้าเขียนรอยเม็ดอาร์ตเรียงรายตรงเลยนะคะ คุณลูกค้ารถเดิมๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของแม็กไลเนอร์ของเขาก็เดิมๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ไฟเบรกดวงที่สามมือจับแบบโครเมียมมาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะคะในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ กันชนด้านหลังจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่มองหากระบะสี่ประตูยกสูงสีขาวมุกอยู่นะคะ ปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาพร้อมกับกันสาดทั้งสี่บานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Isuzu D-max Hi-Lander สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า แซด นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ต่างจังหวัดออกได้นะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่จัน มีรายได้ที่ชัดเจนนะคะ คุณลูกค้าส่งรถสไลด์ฟรีให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษกันไปเลยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า นะคะ ได้รถกระบะคันนี้ไปใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แบตเตอรี่นะคะ แผ่นเพจเช็คได้เลยนะคะ คานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตจุกยางนะคะ ตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถจุดแต้มสีต่างๆนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องพันเก้านะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ ไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ เป็นเครื่องแห้งๆนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาซีลต่างๆ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ เดิมๆกันเลยนะคะ รถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มีวารันตีหลังการขายอีก สามสิบ วันด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Isuzu D-max Hi-Lander สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า แซด นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ได้เป็นสีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษกันไปเลยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า นะคะ ออกได้ทุกอาชีพจบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนนะคะ ส่วนลูกค้าที่สามารถปิดบัตรปิดรถแล้วนะคะ เรามี leasing รองรับให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากเข้ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคลิปช่องของพิงด้วยนะคะ อี พี ต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ